เปิดตัวเลขสุดอึ้ง โบนัสบอสชาตรี ในศึก ONE ตลอดระยะเวลา สามสิบสาม เดือน หลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขัน ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทีมงาน ได้มีการสรุปตัวเลขของโบนัสบอสชาตรี และพบว่าตลอดระยะเวลา สามสิบสาม เดือนที่ผ่านมามีการมอบเงินโบนัสรวมแล้วมากกว่า สามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทกระจายสู่มือนักกีฬาหลายร้อยคนในการแข่งขันจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อีเวนท์ที่จัดขึ้นภายในประเทศไทย ประกอบด้วย ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก อีเวนต์ ศึก ONE Fight Night ยี่สิบหก อีเวนต์ ศึก ONE หมายเลข สาม อีเวนต์ ความหมายของโบนัสบอสชาตรี โบนัสบอสชาตรี เป็นเงินอัดฉีดพิเศษที่ไม่ได้ระบุไว้ในสัญญาและไม่มีข้อผูกมัดทางกฎหมายแต่เกิดขึ้นจากเจตนาที่ต้องการสนับสนุนและช่วยเหลือนักกีฬาเพื่อคลี่คลายภาระหนี้สิน สร้างขวัญกำลังใจ และเป็นแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพอย่างมั่นคง เกณฑ์สำคัญในการพิจารณามอบโบนัสได้แก่ นักกีฬาต้องมีเจตนาปิดเกมการแข่งขัน ไม่ใช่การเน้นเพียงเก็บคะแนน ต้องสามารถแสดงศิลปะการต่อสู้ได้อย่างสวยงาม และมีประสิทธิภาพ การยกระดับรายได้และสถานภาพนักกีฬา นอกจากโบนัสดังกล่าวแล้ว ONE ลุมพินียังได้ปรับเพิ่มค่าตัวของนักกีฬาอย่างเป็นรูปธรรม โดยจากเดิมที่นักมวยต้องขึ้นชกหลายครั้งกว่าจะได้ค่าตอบแทนเทียบเท่าการแข่งขันใน ONE เพียงหนึ่งไฟต์ปัจจุบันนักมวยสามารถทำงานน้อยลงมีเวลาพักฟื้นร่างกายมากขึ้น และยังมีเวลามอบให้กับครอบครัว นอกจากนี้ยังมีโบนัสปิดเกมตามเงื่อนไขที่ระบุในสัญญาเพิ่มเติมจากค่าตัวทำให้นักกีฬาที่สามารถปิดเกมได้จะได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้น ยุคทองของนักมวยไทย ปัจจุบันวงการมวยไทยก้าวเข้าสู่สิ่งที่หลายฝ่ายเรียกว่า ยุคทอง นักมวยที่เคยถูกมองว่าอยู่ในฐานะด้อยค่ากลับกลายมาเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับมีสถานภาพในสังคม และได้รับความนิยมเสมือนบุคคลสาธารณะ สิ่งที่ ONE กำลังดำเนินการไม่เพียงเป็นการยกระดับรายได้เท่านั้น แต่ยังเป็นการยกระดับศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของนักมวยไทย ให้ก้าวสู่การเป็นฮีโร่ทั้งในระดับประเทศ และระดับนานาชาติ โดยในช่วงเวลา สาม เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงเป็นที่น่าติดตามว่าโบนัสบอสชาตรี จะยังคงสร้างความเปลี่ยนแปลงและยกระดับชีวิตนักมวยไทยได้อีกมากเพียงใด